ยังทำความสะอาดบ้านไม่เสร็จเลยค่ะมาตามแต่หัววัน มานอนตามแต่หัววันเลย ฮะ เออทำไมลูกทำไม ทำไม เออ เอาเดี๋ยว ลืมไปถ่ายคลิป กลัวพี่ฝนค่ะแล้วเดินตามแม่อ้อมเข้ามาถึงตรงนี้เสร็จไม่กล้าออกแล้วพี่ฝนก็นอนมองอย่างเงี้ยกล้าไหมลูกกล้าไปไหม ไปพี่ฝนไม่ทำอะไรหรอกลูกไปเร็ว ไปเร็วแม่จะถูบ้าน แม่จะถูบ้านดำ ไป พี่ฝนไม่กัดหรอกลูกไปเออเดินไปลูกไปเดินไปเออเดินไปพี่ฝนไม่กัดตัวรีบเลย <laughs> กลัว กลัวไอ้นี่กระดำไอ้นี่กระดำไม่ต่างคนต่างดำนั่นไปถูไปถูของเขาอีกไปถูของเขาอีกโธ่อย่ามาฉี่ใส่ของพี่ฝนไม่ได้นะ ห้ามนะ กลัวไหมนะแอบแอบ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ดูตา ดูตาค่ะดูตาซะก่อนค่ะดูตาเพชฌฆาตค่ะ นี่ดูตาเพชฌฆาตนะคะนี่ค่ะ สองเพชฌฆาตดีค่ะ จะถูบ้านไม่เป็นอันถูแล้วเนี่ย จะ6 โมงอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปสายไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่อง เอาละค่ะตาเพชฌฆาตเอาละค่ะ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  ดาม กล้าหาญชาญชัยมากมันเดินเข้ามาได้ลึกๆแล้วเนี่ยเดินมาลึกแล้วเนี่ย แล้วแม่อ้อมจะถูบ้านนะเนี่ย จะ6 โมงอยู่แล้วเนี่ย <laughs> มอนซะแล้วเนี่ย ดามเอ้ย จะเข้าไปอยู่ในกรงเขาไหมล่ะ ไปไหม ไปสิ จะไม่ได้เป็นอันถูบ้านแล้วเนี่ย นั่นนั่นเอาละเอาละเอาละขู่เขาขู่เขาขู่เขานั่นแน่นั่นแน่มาบ้านเขาขู่เขาแน่ ขู่ไปขนตั้งไปนะคะนั่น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 ขู่ขู่ขู่ นั่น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 ขู่ขู่ขู่ <laughs> ไป เร็วจะถูบ้านไปเร็ว ไปก่อนไปเร็วเร็วเขาจะทำให้เสร็จเสร็จ บ้านช่องยังไม่ได้กวาดเลย เออ หมาเขานอนอยู่เนี่ย จะอ้อนไปถึงไหน ไปแอลแอลแอลหน้าบ้านก่อนลูกไป อยู่นู่นแล้วค่ะเดี๋ยวดูพี่ฝนออกนะฝนลุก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 เร็วเร็วเร็วแม่ถูบ้านเร็วลุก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 ลุกลุกไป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  พี่ฝนแม่จะถูบ้าน พี่ฝนก็ไม่ไปกลัวแมวค่ะ <laughs> มาเรียก ไอเนี่ยจะกินอาหารเม็ดไอเอียเนี่ย <laughs> เอา มากันทั้งพี่ทั้งน้องเลยมาตาม ปะโถจะทำงานให้เสร็จก่อน เอียจะกินอาหารเม็ดอ่ะเอียร้องจะกินอาหารเม็ดกับน้ำเดี๋ยวแม่ไปเอาให้เอียนะเดี๋ยวแม่ไปเอาให้เอียก่อนเอียรอเดี๋ยวลูก ยุ่งจริงเลย ดู มันกล้าหาญชาญชัยไอเอียอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่ ดูมันมาดมกรงพี่ฝนไปเร็วๆเข้าไปเร็วๆเข้ามือก็ไม่ว่าง เร็วๆเร็วๆเร็วๆมา ไปเร็วมันจะกินอาหารเม็ดค่ะ เอามาโอ้ยยุ่งจริงๆเลย ไม่ดูเวลาเลยเนี่ย เอาเอียจะกินในบ้านหรือนอกบ้านไอเอียกินในบ้านก่อน กินในบ้านก่อนไอคอร์ดเรียกอีกแล้ว ไอคอร์ดก็เรียกอีกโอ้ย หิวคอร์ดเดียวลูกเอา ไอเอียได้ยินเสียงไอคอร์ดค่ะ กินก่อนเขาอีกดูมันสิคะ ไอพวกนั้นยังไม่ได้กินเลย มาตามแม่อ้อมแล้ว นี่ <laughs> เดินขากระเพกค่ะสงสัยจะโดนกัดมา นักรบมากินนี่มาเร็วๆเข้ามามาสิมา เร็วลูก แล้วจะให้ตรงนี้เหรอ เจ้าของบ้านไม่อยู่โอเคแม่อ้อมให้ตรงนี้ก่อนค่ะ วันนี้คุกไม่เยอะด้วยนะเวลาคุกเยอะก็เหลือเวลาคุกพอดีพอดีก็แค่พอกิน ก็เดี๋ยวกินอาหารเม็ดนึงก็แล้วกัน เนี่ย วันนี้ครบด้วยนะคะมีไอ้คอร์ดมีไอ้นักรบ ตรงนั้น2ตรงนี้6ยังไม่รวมนะไม่รวมแขไขเดี๋ยวต้องเอาอาหารไปให้แขไขแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่พอกินกัน ก็กินอาหารเม็ดกันก็แล้วกัน <laughs> โอ้ย เบี้ยบ้ายลายทางหมด เดี๋ยวต้องไปตามเก็บที่บ้านนู้นค่ะให้นักรบมากินตรงหน้าบ้านเขา ไม่อิ่มค่ะมาต่อของไอ้คอร์ดตรงนี้ โอ้ยสงสารก็สงสารไม่รู้จะทำยังไง จับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแม่เอ๋ก็ยุ่งยุ่งอยู่นะคะลำพังแม่อ้อมจับมันไม่ได้นะ ต้องรอดูจนกว่ามันไม่ไหวอะแหละค่ะ นี่มันยังไหวอยู่ไง จริงๆถ้ามันกินยากับแม่อ้อมทุกวันนะแม่อ้อมอ่ะเอ้ยพูดผิดถ้ามันกินข้าวกับแม่ทุกวันแม่อ้อมก็จะให้มันกินยาแต่เนี่ยมันหาตัวมันยากมากมันคือมันไม่ได้มากินกับเราทุกวันอย่างนี้นะคะเป็นบางวันกลางคืนมันก็จะมาแอบกินตรงเนี้ยอาหารเม็ดซึ่งเราก็ใส่ยาไม่ได้อีกเพราะจะกินตัวอย่างเงี้ยโอเคเราใส่ให้กินได้ <laughs> ได้เวลาหมาก็ร้องแมวก็เรียก <laughs> วุ่นวายมากกลับตั้งแต่กลับมาจากบ้านทำงานบ้านแม่นะแม่อ้อยังไม่ว่างเว้นเลยเนี่ยเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ วิ่งตาม <laughs> วิ่งค่ะวิ่งตามค่ะ วิ่งตามค่ะ วิ่งตามค่ะ อ่ะ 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 โอ้ย เหลือกระต่ายอีกนะคะ ป่านนี้ชะเง้อชะแง่งแทะกรงแล้วล่ะค่ะ ชะเง้อแล้วค่ะเนี่ยชะเง้อแล้วเนี่ย พอได้เวลาทุกคนก็ชะเง้อแล้วค่ะ เนี่ย แม่อ้อมก็ไม่ต้องค่ะกว่าจะได้กินข้าว เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดต่อด้วยนะคะเนี่ย ชามอยู่นี่นะคะเนี่ย